สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกนะครับผมคลิปนี้นะครับมาเจอกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับเน้นรอบปกติลอง VIP นะครับงวดประจำวันที่ 17 นะครับเมษายน 2566 นะครับก็ อาทิตย์นี้นะครับก็อาจจะเป็นวันเปิดงานของใครหลายๆคนนะครับผมเนาะก็หรือว่าใครอาจจะกำลังเดินทางนะครับกลับ มาต่างจังหวัดเนาะกลับมาทำงานก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับพี่ๆเมื่อคืนนี้ผมก็เพิ่งถึงเมื่อวานนี้นะครับออกตี 3เมื่อวานนี้ถึง5โมง5โมง6โมงนะครับประมาณนี้นะครับผมเนาะก็รถก็ติดนะครับเป็น ตรงเขาปักธงชัยนะครับเนาะรถติดนะครับเนาะแต่ก็ถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัยนะครับก็ ขอขอบคุณพี่ๆนะครับสำหรับคอมเมนต์นะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แอดเดินทางปลอดภัยนะครับ สำหรับแนวทางหุ้นนิเคอินะครับผมขอสรุปของผลวันศุกร์นะครับเนาะวันที่14นะครับคร่าวๆนะครับพี่ๆเนาะก็ วันศุกร์ผมให้8กับ4นะครับ VIP เช้านะครับ33683นะครับของเรานะครับ เด่น8มาเข้าไปที่83ตรงๆนะครับผม ส่วนปกติ331กับ14 14ไม่มีนะครับใครวิ่งรูดที่4นะครับเข้าไปที่14นะครับผมเนาะในรอบเช้าก็2ตัวเด่นก็ถือว่ามาทั้ง VIP แล้วก็ปกตินะครับ ส่วนบ่ายนะครับผมให้6กับ2นะครับผลที่ออก347กับ50นะครับ เสียดายนะครับ47เนี่ย ผมไปเน้นรอบเช้ามาออกบ่ายซะงั้นนะครับรอบปกตินั้นหลุดนะครับรอบบ่าย VIP นะครับ446กับ95นะครับ46 46ไม่มีนะครับใคร เอา6ไปวิ่ง หรือไปรูดนะครับเข้าที่46นะครับสำหรับ VIP ส่วน95ก็ให้69เนาะ69เน้น29เนาะมา95นะครับก็หลุดนะครับผมเนาะ ก็รอบบ่ายสรุปแล้วเป็นมาเป็นเพียงแค่ตัวเด่นนะครับผม2ไม่มาเนาะ ส่วนแนวทางวันจันทร์นะครับถ้าใครชื่นชอบแนวทางค่อยตามนะครับพี่ๆเพราะว่า เรายังไม่รู้ทิศทางนะครับแนวทาง ว่าเขาจะมาแนวไหนนะครับ หลังจากหยุด2วันเนาะ ส่วนแนวทางที่ผมคิดคำนวณได้นะครับพี่ๆใน รอบเช้านะครับ ผมให้วิ่งไปที่เลข2นะครับสายรูดผมให้ไปที่เลข8ประกบคู่20 21 24 25 80 81 84 แล้วก็ 85 นะครับ หลักร้อยผมให้ไปที่ 8 2 4 นะครับ 2 8 5 นะครับผม 85 24 20 แล้วก็ 81 นะครับ ก็ สวัสดีพี่ๆสมาชิกท่านใหม่ด้วยนะครับแล้วก็หลายท่านเลยที่เข้ามาติดตามนะครับ รับชมก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็ พี่ๆท่านใหม่ที่เข้ามาก็รับชมเป็นแนวทางก่อนนะครับ ก็ยังไม่ต้องตามผมก็ได้เนาะนะครับ ดูว่าแนวทางเข้าหรือว่าแนวทางหลุดนะครับค่อยตามนะครับ รอบบ่ายนะครับผม ได้ ตัววิ่งผมให้ไปที่เลข 4 นะครับ ส่วนสายรูดผมให้ไปที่เลข 7 นะครับผม 40 41 46 49 นะครับ 70 71 76 79 นะครับ 3 ตัวให้ไปที่ 4 7 0 7 4 9 นะครับ ประมาณนี้นะครับพี่ๆ 49 นะครับ 70 79 41 นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับ งวดประจำวันที่ 17 นะครับ เมษายน 2566 เนาะเป็นแนวทางของวันจันทร์นะครับ ก็อาทิตย์นี้อาทิตย์แรกขอให้มาเด้งๆทั้งเช้าทั้งบ่ายก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ